อนุทินยื่นเงื่อนไขก่อนรับน้องเพลงเป็นสะใภ้ ยื่นเงื่อนไขก่อนรับเป็นสะใภ้รองนายก อนุทินเอ่ยปากเรียกน้องเพลงอัศวเหมแนะนำตัวเป็นสะใภ้ออกสื่อ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้ที่โรงเรียนฤทธิยวรรณลัยสองนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยถึงลำดับผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อห้าลำดับแรกของพรรคคือ หนึ่ง นายอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรค สอง นายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรค สาม นายทรงศักดิ์ทองศรี รองหัวหน้าพรรคสี่กลุ่มของนายพิพัฒน์รัชกิจประการซึ่งยังไม่ระบุตัวบุคคล และห้านางสาวชนธิดาอัศวเหมหรือน้องเพลงซึ่งนายอนุทินระบุว่าต้องอยู่ในลำดับที่ห้าเพราะเป็นลูกสาว อันหนึ่งเพลงชนธิดาอัศวเหมหรือน้องเพลงเป็นลูกสาวของตู่นันทิดานักร้องระดับตำนานที่ผันตัวมาเป็นนายกอบจังหวัดสมุทรปราการ กับเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมนักการเมืองชื่อดังโดยก่อนหน้านี้น้องเพลงเคยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเลขา อบจังหวัดสมุทรปราการ และเคยมีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วนอกจากนี้เธอยังเป็นแฟนกับเป๊กเสรณีชาญวีรกุลลูกชายของนายอนุทินอีกด้วย โดยในงานเปิดตัวนายอนุทินเผยว่าน้องเพลงขอลงเล่นการเมืองเป็นผู้ร่วมพรรคก่อนถึงจะแต่งงานกับลูกชายตนได้ ขณะเดียวกันก็มองกันว่าสาวเพลงคือว่าที่สะใภ้ภูมิใจไทยเพราะคบหาดูใจอยู่กับหนุ่มเป๊กเสรณี ชาญวีรกุล ลูกชายหัวแก้วหวนของเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกุลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกระทั่งเมื่อช่วงเดือน ต่อคหกสิบห้าที่ผ่านมา ได้มีดราม่าการเมืองเมื่อปรากฏว่าภาพอนุทินชนม์สวัสดิ์ร่วมโต๊ะกินข้าวกับหนุ่มเป๊กสาวเพลง จนถูกตีความว่าเป็นดีลทางการเมืองไปต่างๆนานาก่อนที่จะมีการชี้แจงว่าเป็นเพียงการกินข้าวภายในครอบครัวตามประสาคนรู้จักกันเท่านั้น แต่ความเป็นว่าที่สะใภ้ภูมิใจไทยก็ดูจะยังไม่มีเหตุผลเพียงพอที่น้องเพลงแยกทางเดินทางการเมืองกับพ่อเอที่อยู่ในอีกสีเสื้อหนึ่ง ที่มาที่ไปของการตัดสินใจเข้าสู่เส้นทางการเมืองอย่างเต็มตัวภายใต้สีเสื้อภูมิใจไทยรวมไปถึงการเปลี่ยนสายงาน จากด้านบันเทิงมาทางสายการเมืองของสาวเพลงจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามได้จากเจ้าตัวเอง